สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอัชราพร ศรีภูสนาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในวันนี้จะมาพูดคุยกับทุกท่านในหัวข้อเรื่อง Outcome–based Education ในภาพรวมค่ะ สำหรับจุดมุ่งหมายของการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ จะสามารถเข้าใจแนวคิดของ Outcome–based Education หรือ OBE บอกความแตกต่างระหว่างหลักสูตรแบบเดิมกับหลักสูตรแบบ OBE ได้ รวมทั้งสามารถอธิบายแนวทางการพัฒนาหลักสูตรแบบ OBE ค่ะ ต่อไปเราจะมาคุยกันในเรื่องของการศึกษานะคะ การศึกษาเป็นการมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ทั้งด้านความรู้ ทักษะ สมรรถนะ และทัศนคติ ในอดีต การจัดการศึกษานั้นเน้นที่ครูเป็นศูนย์กลาง ลักษณะของการจัดการศึกษาจึงเสมือนการใส่เนื้อหาให้ผู้เรียน ครูพูด และให้ผู้เรียนจดจำเพื่อนำไปสอบ ซึ่งภายหลังการสำเร็จการศึกษาแล้ว จึงเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เรียนที่จะสามารถประยุกต์และแก้ไขปัญหาการทำงานในสถานการณ์จริง ดังนั้นการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบัน จึงควรให้ความสำคัญกับการที่ผู้เรียนจะมีสมรรถนะที่เหมาะสม มีความรู้และมีทักษะที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตจริงนอกรั้วมหาวิทยาลัย ทำงานเป็น และสามารถหาเลี้ยงชีพได้ในอนาคต ซึ่งการศึกษาต้องเปลี่ยนมุมมองมาเน้นที่ผู้เรียนเป็นสำคัญนั่นเอง การดำเนินการเพื่อตอบโจทย์ให้บัณฑิตสามารถทำงานและเป็นที่ต้องการของสถานประกอบการ หรือแม้แต่การที่บัณฑิตจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการเองได้นั้น สถาบันการศึกษาต้องมีแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรและจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ Outcome–based Education ซึ่งเรียกย่อๆว่า OBE ซึ่ง OBE นั้นเป็นการจัดการศึกษาที่มีจุดมุ่งหมายชัดเจน ให้ความสำคัญยิ่งกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ อันเป็นผลจากการที่ผู้เรียนได้รับประสบการณ์การเรียนในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยมักจะมุ่งเน้นที่ความรู้ ทักษะ และสมรรถนะที่พร้อมต่อการปฏิบัติงานในปัจจุบันและในอนาคต การจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้นั้น สถาบันการศึกษาและทางผู้รับผิดชอบหลักสูตร ต้องให้ความสำคัญ และพยายามมุ่งบริหารจัดการทุกสิ่งในระบบการศึกษา ไปยังสิ่งที่จำเป็นที่ผู้เรียนทุกคนในหลักสูตรต้องพึงมีและสามารถทำได้ ซึ่งก็คือผลลัพธ์การเรียนรู้ที่หลักสูตรได้กำหนดไว้นั่นเอง Learning Outcome หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้เป็นฐานในการจัดการศึกษาของแต่ละหลักสูตร ซึ่งในแวดวงวิชาชีพอาจมีการใช้คำเกี่ยวกับผลลัพธ์การเรียนรู้ได้หลากหลาย แต่สิ่งที่มักพบบ่อยได้แก่ Program Learning Outcomes Expected Learning Outcomes และ Student Outcomes ทั้งนี้ไม่ว่าจะใช้คำใดเรียกก็ตาม สำหรับการคุยกันในวันนี้ เราจะหมายถึงผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังในระดับหลักสูตร ที่ผู้รับผิดชอบในการจัดการศึกษามุ่งหวังให้เกิดขึ้นในตัวของผู้เรียน เมื่อเขาเหล่านั้นสำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรออกไป ความแตกต่างระหว่างการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้กับการจัดการศึกษาแบบดั้งเดิมมีความแตกต่างกันอย่างไร ในอดีตการจัดการศึกษามักเริ่มจากการที่ผู้สอนกำหนดว่าฉันจะสอนอะไร จะสอนเรื่องนั้นด้วยวิธีการใด และประเมินว่านักเรียนได้เรียนสิ่งที่ฉันได้สอนอย่างไร ซึ่งพบว่ามีลักษณะของมุมมองที่ครูผู้สอนเป็นศูนย์กลางของการจัดการศึกษา โดยเริ่มที่เนื้อหาวิชาว่าอะไรบ้างที่ควรสอน และจบลงที่การทดสอบว่าเนื้อหาเหล่านั้นได้ถูกเรียนไปมากน้อยเพียงใด แต่ในขณะที่การจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้นั้น จะเริ่มจากวิชาชีพหรืออาชีพที่ผู้สอนคาดหวังว่าผู้สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรของเราจะเข้าไปอยู่ในวงการนั้นๆได้บ้าง เช่น หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต แน่นอนว่าผู้สำเร็จการศึกษาย่อมสามารถประกอบอาชีพพยาบาลได้อย่างแน่นอน แต่มีอาชีพอะไรอีกหรือไม่ที่ผู้สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรนี้จะสามารถทำได้อีก เช่น เปิดบริษัทฝึกอบรมผู้ดูแลที่บ้าน ทำงานบริษัทประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพ เป็น Medical Underwriter ใช้ความรู้เรื่องโรค พิจารณาผู้สมัครทำประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพเป็นต้น เมื่อผู้สอนกำหนดอาชีพหลังสำเร็จการศึกษาให้กับผู้เรียนได้แล้ว สิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือ สิ่งใดบ้างที่ผู้เรียนควรรู้และทำเป็น ซึ่งก็คือผลลัพธ์การเรียนรู้นั่นเอง ในที่นี้จะเน้นที่ผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับหลักสูตร หรือ Program Learning Outcomes ซึ่งเราจะเรียกกันสั้นๆว่า พี แอล โอ เป็นหลักนะคะ สำหรับผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับกระบวนวิชา หรือ Course Learning Outcomes นั้น เราจะได้กล่าวถึงในคลิปต่อๆไป เมื่อผู้สอนกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนแล้ว ก็ต้องมั่นใจว่าผู้สอนระบุวิธีการประเมินผู้เรียน เพื่อให้สามารถบอกได้ว่าผู้เรียนได้บรรลุสิ่งนั้นแล้ว คือผู้สอนจะสามารถทราบได้ว่าผู้เรียนรู้และทำสิ่งนั้นได้จริง หากการประเมินมีความเหมาะสม ก็จะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บอกได้ว่าผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แล้วจริง บรรลุผลลัพธ์การเรียนรู้นั้นจริง จากนั้นผู้สอนจึงพิจารณาวิธีการจัดการเรียนการสอน ที่จะเอื้อให้ผู้เรียนสามารถบรรลุผลลัพธ์การเรียนรู้ แน่นอนว่าต้องอาศัยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะกับลักษณะผู้เรียน เนื้อหาวิชา และสิ่งที่ต้องการพัฒนาในตัวผู้เรียน ด้วยวิธีการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ โอ บี อี ที่กล่าวมา จะเห็นได้ว่ามีลักษณะที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพราะมุ่งเน้นสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนมากกว่าสิ่งที่ผู้สอนต้องการจะสอนนั่นเอง มาถึงตอนนี้ท่านผู้ชมคงจะได้ยินคำว่า โอ บี อี และ พี แอล โอ กันบ้างแล้วนะคะ ถ้าเปรียบ โอ บี อี เป็นแนวคิดและหลักการสำคัญของการพัฒนาหลักสูตร พี แอล โอ ก็จะเป็นเสมือนตัวเอกของเรื่อง เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่ทุกภาคส่วนในหลักสูตรจะบริหารจัดการ เน้นไปยังความสำเร็จของการบรรลุ พี แอล โอ และสอดคล้องไปกับ พี แอล โอ อย่างเหมาะสมลงตัว แล้วแนวทางของการพัฒนาหลักสูตร โอ บี อี ซึ่งประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนหลักนั้นเป็นอย่างไร รายละเอียดขอให้ผู้สนใจได้โปรดติดตามในคลิปถัดไปนะคะ